ฮัลโหล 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 ทุกคนสวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวยพาสวย วี สอง นั่นเองนะคะ แต่ยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปฝากไปกดติดตามช่องหลักกันด้วยนะ สวยพาสวย วี หนึ่ง นั่นเองนะคะ โอเคเลย ไหนๆก็ไหนๆนะ วันนี้มาเล่นเกมโปรดของอีสวยกันเลยนะคะเกม ทุย เกมขุมทรัพย์แห่งแอสเทคนะคะ ในค่าย PG ภาพสวยคูณหนักจัดเต็มเด้อบอกเลยเกมนี้ไม่ผิดหวังนะคะ ไปเลยแล้วกันวันนี้ขออนุญาตเล่นที่ bet สองร้อยนะคะ auto ไปก่อนเทอร์โบด้วย เทอร์โบ auto ไปก่อนสามสิบครั้งนะ เดี๋ยวมาลุยกันที่ อุ้ย ดอกแรกแม่งเล่นกูเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุยกันแบบซื้อซื้อ free spin ไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่นบาทกรุบกรุบ สวยงามตามท้องเรื่องเจมา ไม่มา ยักษ์ม่วงมาแทน เออ เออ สิบสามครั้งนะคะ ผ่านไปไวเหมือนกันนะเนี่ยเวลา Scatter ฮัลโหล เอมา เกือบดี Q มาเปล่า โอ้โห ไม่มานะอืมซื้อเลยแล้วกัน ซื้อเลยแล้วกัน มาดูความเกลือกากก้วนของเกมนี้กันเถอะ ซื้อเมื่อไหร่นี่มึงเล่นกูตลอดเลยอะ หนึ่งหมื่นบาทจะได้กลับมากี่ร้อย <laughs> ไม่ได้กี่พันนะ กี่ร้อย วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ เออ ได้ตัวคูณก็ยังดีว่ะ สวยงาม ยักษ์เขียว ไอ้เหี้ยยักษ์เขียว ขอร้อง ขอร้อง วายมาอย่างนี้สวยดิ เจอไป สี่พันสี่ น่าจะไปต่อได้นะ เสียดายนะคะรางวัลก้อนโต หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท อุ้ย ยังนะ ยังไม่ได้กำไรนะคะ ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ สี่พัน นะ เจอไปอีกหนึ่ง สวย มา ของจริงมันหลังจากนี้ว่ะทุกคน มือ What the ดอกเดียวหมื่นห้า ใครจะสู้แม่ อีกสี่ครั้ง ลุย ลุยดีกำไรหมื่นสองกำไรหมื่นสองแล้ว เกือบดี แตก มาหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สุดท้ายและท้ายสุดขอแบบจะเต็มจะเต็มไอ้ห่า ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้ถือว่าไปได้สองหมื่นสี่กำไรดอกนี้หนึ่งหมื่นสี่พันแบบกรุบกรุบ แตกแบบทีเผลอ ไม่อยากเล่นต่อเลยแต่ขออีกนิดหนึ่งแล้วกันนะขออีกนิดหนึ่งแล้วกันนะ วุ้ย อุ๊ย อุ๊ย ว้ายออกใจ โอ้ย ตกใจหมด เอาอีกแล้ว มาทรงนี้อีกแล้ว โอ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ สีเหมือนกัน สีเหมือนกัน <laughs> สีเหมือนกันแม่ วายกับ scatter สีเหมือนกัน อืมใจคอไม่ดีเลยหนึ่ง เออเฮ้ยไอ้เหี้ยมือขึ้นเฉยว่ะ ช่วงเย็นๆนี่มือขึ้นเฉยเลยทุกคน โอ้โห ยักษ์ส้มมาอย่างเยอะ เสียดายนะ แต่มันแพงมากนะสามตัวเนี่ย โคตรสุดอะโคตรสุดอะ วู้จากเท่าไหร่ ทุนมาเท่าไหร่สี่หมื่นกว่ามั้ง ตอนนี้จะหกหมื่นแล้วนะ กำไรเท่านี้ก็พอแล้ว ถอนได้แล้ว ป้าเจอไปครึ่งแผง แตกไปอีกหนึ่ง โอเคเลย โอเคเลย ยังไงต่อ เดี๋ยวเจอต่อ เจอ เจอ เจอเคไปยาวๆ พอถอนนะ ควรหยุด สิบมา สิบมา สิบไม่มา ควรพอนะคะ จบสี่ครั้งนี้พอก่อน ถอนได้แล้ว อย่าเล่นต่อ ถ้าเล่นต่อมันน่าจะแดก แดกคืน โอเค โอเค จบกันไปแล้วนะคะ กับการลองเชิง สามสิบ ครั้ง แล้วก็ซื้อ free spin ไปเลย สูงสุดอะ หมื่นหนึ่ง ผู้สายลุยไม่คุยเสียเวลา พูดมากเจ็บคอ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปไหนก็ไป